สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กี้อยู่ที่ เอ็ม ดี Clinic นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะจะมาให้ดูน้องไอซ์นะคะ หลังจากที่ขูดฟิลเลอร์หน้าผากนะคะไปสามวันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง อุ๊ยน้องเป็นโควิดหรือเปล่า อ่า มาฝั่งนี้ดีกว่าน้องไอซ์เราจะได้สวยๆมา ตรงนี้ไหม นี่ค่ะ วันนี้เราอยู่กับน้องไอซ์นะคะ เป็นไงบ้างน้องไอซ์หลังจากที่ขูดฟิลเลอร์หน้า
สวัสดีค่ะ มีหน้าใหญ่มาก
ขูดฟิลเลอร์หน้าผากไปเป็นไงบ้าง ตอนนี้ ตอนแรกที่มาคือบวมมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะบวมถึงนี่เลย
อ่าฮะแล้วอาการบวมทำให้เราเป็นรู้เอ้ยทำให้เราเป็นยังไงบ้างบอกว่าจิตหลุดไหม
หลุดร้องไห้
อ่าฮะ
แล้วก็แบบ จะบ้าเตลิดเริง
เหมือนสิ้นหวังแล้วใช่ไหมตอนแรก
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราก็ใช้หน้าตาในการทำมาหากิน
ใช่
แล้วก็แบบว่า
พบเจอผู้คนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<coughs> ดำ ใช่พบเจอผู้คน แล้วพอ หน้าผากบวมมันไหลลงตานี้คือครั้งแรกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็กลัวแบบไหลแล้วตาบอดอะไรอย่างเงี้ยก็คิดไปแบบอุ๊ยมันจะดึงตาเราไหม
อือหือ
จะเป็นนู่นไหมจะเป็นนี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยคิดไปทั่วแบบ
ค่ะ
ไปหมดเลย
ต้องขอบคุณน้องไอซ์ด้วยนะที่ให้เราถ่ายแบบวิดีโอตอน
<laughs>
ที่เอาออกอะ <laughs> ซึ่งมันดูโหดมากเลยใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้แบบน่ากลัวขนาดนั้นเนาะ
ใช่ แล้วคนทักมา ใช่ค่ะคนทักมาเยอะมาก
ก็คือการ การขูดหน้าผากค่ะ มีทั้งการดมยาสลบด้วย แต่ถ้าเกิดดมยาสลบก็จะเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นบาทนะคะ แต่น้องไอซ์บอกว่ามันก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าวันนั้นมาบอกได้เลยว่ามาแบบด่วนด้วย ก็คือ
ใช่
น้องไอซ์อ่ะมีอาการบวมมาทั้งหมดประมาณกี่วันนะคะ
เป็นอาทิตย์เลยค่ะพี่กี้
ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ แล้วก็ ทักมาหาพี่กี้ว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกว่ามาขูดแบบเร่งด่วนเลย
ใช่ <laughs> รอไม่ได้แล้วเพราะว่าจิตตกมาก
เพราะว่าวันนั้นแบบว่ามีอาการบวมลงตาด้วยใช่ไหมคะน้องไอซ์
ใช่ค่ะ จนแบบบวมเนี่ยตอนนี้เริ่มยุบแล้วจนตรงเนี้ยเป็นแบบ ตรงนี้คือแบบเริ่มพอยุบแล้วแบบลอกเลย
อือหือ
มันหายบวม
อ่ะความรู้สึกเป็นยังไงบ้างหลังจากสามวัน ตอนแรกคิดว่าเอ้ยมันจะหายมันจะบวมนานไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็คิดว่าตรงเนี้ยมันจะยุบไหมตรงที่เป็นอวตารตรงเนี้ยนี่มันจะหายจริงหรอมันจะมันจะ
ค่ะ
มันจะไปจริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
พอ วันนี้แต่งหน้าได้ ก็คือยุบหมดเลย หน้ากลับมาเป็นปกติ
ก็คือ รู้สึกดีขึ้นปริ่มขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะก็ยังบวมอยู่นิด
เพราะว่าการที่เราหน้าบวมตอนนั้นน่ะ แล้วเราไปดูเคสของแบบคนที่หน้าแบบเสียไปเลย เราก็มีความแบบว่าจิตหลุดแบบว่า
ใช่ ใช่
ร้องไห้โวยวายไปเลยใช่ไหมน้องไอซ์
ใช่ ใช่แบบนั้นเลยไปดูคนที่แบบเขาแบบ
อือหือ
เป็นหนัก
มันแก้ไขไม่ได้ใช่ไหม
มากๆ ใช่ค่ะ
อืม ก็เลยแบบว่า โห จิตหลุดไปเลยเนาะวันนั้นมาแบบว่าเหมือนจิตใจแบบไม่ปกติแล้วแบบฉันเศร้าหมองอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่แล้วแบบ ไม่อยากเจอใครแบบไม่อยากตอบคำถามใครอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าการที่เราแบบว่าผิดหวังหรือมีอาการแบบ ตกใจหรืออะไรอย่างเงี้ยเราอาจเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยนะ ก็คือแต่ดีที่น้องไอซ์แบบมาแก้ไขได้ทันใช่ไหม
ใช่ ใช่ แบบ พอดีแบบพี่กี้แบบตอบเร็วปุ๊บปั๊บ
อือหือ
นัดเสร็จสรรพพอดีอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบ
ค่ะ แล้วราคาก็โอเคด้วยใช่ไหม
ใช่
อ่าฮะ
<laughs> แบบ อุ๊ย ต้องมาทำแล้ว
อือหือ
ปล่อยไม่ได้
ค่ะแล้วก็ พี่ได้ย้อนกลับไปอยู่ใน Facebook นะบอกว่าจำหน้า Facebook เลยใช่ไหม
ใช่
เป็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมน้องไอซ์ ตอนนั้นเราไม่ได้บอกใครด้วยใช่ไหมว่า
ใช่ไม่ใช่ไม่กล้าบอกเพราะว่าอายไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราแบบ
หน้าผากเราบวมแบบว่า อืม
เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวแบบ คนคนแบบคนรอซ้ำเติมมันก็มีถูกปะพี่กี้แบ่บคือบางคนเขาบอกว่า
ใช
ไม่ให้เราไปฉีดแต่เราก็ไปฉีดก็ฉันอยากฉีดอ่ะฉันอยากฉีดอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอถึงวัน
อืม
ถึงเวลาที่มันแบบเอฟเฟกต์ขึ้นมาแล้วแบบคนที่ให้กำลังใจมันก็มีคนที่แบบเขารอแบบ รอแบบ
ซ้ำเติม
หัวร้อนหรือซ้ำเติมมันก็มีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่อยากบอกใครไม่อยากให้ใครรู้
แต่มันก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ไวนะในการแบบว่ายุบบวมของเราในครั้งเนี้ย
ใช่ค่ะไวมากแบบรู้สึกว่าตัวเองแบบ
อืม
อย่างน้อยก็โชคดี
ไหนไหนดูรูปวันที่มาหน่อยได้ไหมน้องไอว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วบอกว่าแผลก็คือสวยด้วยนะบอกเลยนะพี่ขอดูแผลนิดนึงแผลคุณหมอเย็บให้ประมาณสามเข็มนะคะทุกคนเนี่ย
นี่เลย ไม่เห็นเลย
เนี่ย แผลคือเล็กมากแล้วก็อยู่ในผมเลยนะคะเคสนี้กี้บอกว่าขอพี่หมอแบบ วี ไอ พี เลยนะว่า
อือหือ
คุณหมอน้องเป็นแบบว่าแอดมินกลุ่มแบบว่าแปลงเพศนะอะไรอย่างเงี้ยให้คุณหมอทำให้สวยๆเดี๋ยวน้องรีวิวให้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะนี่ค่ะวันแรกใช่ไหม
อืม ว้าว อันเนี้ยคือบวมแบบนี้เลยนะคะเราก็เลยแบบว่าจิตหลุดเลยใช่ไหมว่าหุยเดี๋ยวมันจะเสียโฉมหรือเปล่ามันจะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ จะตาบอดไหมอะไรอย่างเงี้ยจะไหลลงตาไหม
ต้องบอกเลยว่าวันที่น้องมาคือมีอาการบวมแบบหนักมากน้ำตาไหลเองแล้วก็มีอาการตาแดงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะน้ำตาไหลเองเลยแบบไม่ได้ร้องไห้แต่น้ำตาไหลเอง
อืมโอเคก็ ปลื้มปิ่มเนาะในครั้งนี้
ใช่ค่ะรู้สึกแบบเป็นที่พอใจ
แล้วคุณหมอประดิษฐ์เป็นไงบ้างดูแล ดูแล take care เราดีไหมคะ
ดีมากแบบ คุณหมอแบบพอเห็นเราแบบร้องร้องไห้หรืออะไรอย่างเงี้ยหมอก็แบบ นิดนึงลูกนิดนึงลูกจะเสร็จแล้วลูกใจเย็นนะลูกอะไรอย่างเงี้ยพี่พี่พยาบาลผู้ช่วยก็ดีพี่กี้ก็ดีคอยจับมือคอยอะไรแบบให้กำลังใจตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม โอเค
ก็รู้สึกประทับใจที่ เอ็ม ดี มาก
ค่ะก็แนะนำนิดนึงสำหรับใครที่มีปัญหาแบบฟิลเลอร์หน้าผากอักเสบอย่างเงี้ยก็
ใช่ค่ะ
แนะนำที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหมอเก่งก็ดูแค่สามแค่สามวันคือแต่งหน้าได้แล้ว
อืม แต่งหน้าได้แล้ว
ช้ำเขียวไม่มีเลย
อ่าฮะแล้วเราได้ไปย้อนดูคลิปของเราแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างที่วันนั้นแบบ ปกติอะเราดูคนอื่นใช่ไหมว่า
ค่ะ
เฮ้ยเขามาขูดหน้าผากเขาฟิลเลอร์อักเสบอะไรอย่างเงี้ยแต่พอวันนั้นเป็นเราเองจริงๆอะเป็นยังไงบ้าง
ไม่คิดว่าจะแบบจะเกิด
แจ็คพอตใช่ไหม
ใช่แบบ จะจะ หวยมาออกที่เรา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยไม่คิดเลยว่าหวยจะออกที่เรา
อืม
แต่พอไปเห็นแล้วแบบรู้สึกสยองมากแบบ
อ่าฮะ
แบบ ไหลออกมาแบบทะลักทลายมาก
ทะลักทะลวงมากเลยเนาะ
<laughs> ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ แบบ
หลังจากนี้มีแผนที่จะเติมอีกไหมคะ
คือมันมันเห็นเยอะ ไม่แล้วค่ะ ถ้า ยุบกว่านี้อีกหน่อยก็ยังไงก็ไม่เติมแล้ว
อาจจะ เสริมเป็นซิลิโคนไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ามีคนบอกว่าคนไข้บวมบวมน้ำเกลือหรือเปล่า
เอมมี่แกงนะ
โอเค
น้องที่มาด้วยวันนั้น
เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าคุณหมอจะว่ายังไงบ้างอันนี้ฉีดยามากี่วันแล้วเอ่ย
วันนี้มาวันครบสามวันแล้วค่ะ
ครบสามวัน
ใช่ค่ะ
ก็คือดีขึ้นเยอะมากเนอะไวมาก
ใช่ ใช่ฟื้นไวมาก
จากวันนั้นแบบ สภาพจิตใจก็ย่ำแย่หน้าก็บวมอะไรอย่างเงี้ยดีขึ้นเยอะมาก
แบบมาแบบเหมือนอวตารอะ
ๆอ่าฮะ โอเคค่ะยังไงขอบคุณนะคะเป็นไงห้องผ่าตัดที่นี่แบบดีไหม
ดีค่ะมาตรฐาน
คลินิกใหญ่ไหม
ใหญ่มากเหมือนโรงพยาบาลแบบ
อ่าฮะ
พยาบาลย่อมย่อมอย่างนี้เลย
ค่ะ
ห้องห้องพักฟื้นห้องคนไข้ก็แบบ วี ไอ พี เวอร์เหมือนโรงแรมมาก
โอเคค่ะเดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าคุณหมอจะว่ายังไงบ้างนะคะหลังจากที่น้องไอซ์ทำไปสามวันถ้ารวมวันที่ทำก็คือวันนี้วันที่สี่เนาะน้องไอซ์เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึง
วันนี้วันที่สี่
เดี๋ยววันนี้กี้ก็จะมีการอัปเดตหน้าอีกแล้วนะคะ <laughs> แต่ยังไม่บอกนะคะว่าทำอะไรเดี๋ยวรอดูนะคะ คลินิกสวยมากขอบคุณค่ะอันนี้เป็น ภายข้างล่างนะคะคลินิกนะคะก็จะมี นี่ เคาน์เตอร์นะคะแบบนี้ ใครที่มาถึงก็สามารถมาลงทะเบียนได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องทำแผลห้อง consult คุณหมอนะคะ พี่กี้ทำอะไรคะอาจ เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอในไลน์หน้านะคะจะจะมาบอกทุกคนว่าวันนี้จะมาทำอะไรนะคะ นี่ อาจจะเก็บนะคะเดี๋ยวมาบอกในไลฟ์สดหน้าว่าวันนี้จะทำอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อันนี้คุณหมอคุยงานอยู่ใช่ไหมคะ โอเค ใครที่สนใจศัลยกรรมหน้าอกนะคะตอนนี้ก็มีโปรนะคะของโมติว่านะคะซึ่งคุ้มมากวันนี้แบบว่าคนไข้มา follow ไปคือแบบ ประทับใจพอใจมากนะคะ ตัวมีชิปก็จะเป็นแบบว่าหยดน้ำนะคะอันนี้คือชิปของหยด อันนี้คือชิปของโมติว่านะคะตัวนี้ก็จะนุ่มพิเศษเลยเวลา texture ในการแบบว่าอยู่ในร่างกายนะคะมันก็จะหย่อนเป็นหยดน้ำอย่างนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะไม่มีไม่มีชิปนะคะ โมติว่าก็ป้องกันการเห็นขอบด้วยเดี๋ยวอนาคตที่อาจจะแบบว่า มา up เป็นโมติว่านะคะแล้วก็ทำให้เล็กลงนะคะ ชอบตรงนิ่มและมีชิปสวัสดีค่ะพี่อาร์ต เนี่ยใครที่สนใจอยากจะมาทำที่ เอ็ม ดี นะคะก็อยู่ปากซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดเลยนะคะแบบนี้มาให้ดูนะคะ นี่ รถไฟฟ้ากำลังขึ้นนะทุกคน นี่ค่ะ เนี่ยถนนลาดพร้าวอยู่ตรงปากซอยเลยเข้ามาประมาณ เอ่อสองร้อย ประมาณห้าสิบเมตรนะคะก็จะมีที่จอดรถแบบนี้นะคะของ คลินิกนะคะเห็นไหม เนี่ยข้างๆเนี่ยคือที่จอดรถนะคะ อันนี้บริเวณหน้าคลินิกก็ อยู่ตรง ทางเลี้ยวเข้าซอยประดิษฐ์มนูธรรมพอดีนะคะ หรือเรียกทางด่วนนั่นเองค่ะ อ่า เข้ามาก็ คลินิกก็มาตรฐานตอนนี้กี้งดน้ำงดอาหารไป เท่าไหร่อ่ะ งดน้ำงดอาหารไปตั้งแต่เที่ยงนะคะวันนี้น่าจะผ่าตัดประมาณ บ่ายโมงเอ้ยไม่ใช่ เบอร์แล้วเห็นไหมหนึ่งทุ่มนะคะ
ท้องกี่เดือนแล้ว
ชอบตรงนิ่มและมีชิปได้ค่ะ เดี๋ยวจะมาบอกลายหน้าว่ากี้จะทำอะไรกับ เอ็ม ดี Clinic ในวันนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวรอแป๊บนึง โอ้โหวันนี้เป๊ะเวอร์มาก ทำไมวันนี้สวยจังอ่ะ
เอาเดี๋ยวแพ้พี่กี้
พี่กี้หน้าสดเวอร์วันนี้ หืม ต้องสวยขนาดนี้เลยเหรอคะ ได้คุยกับคุณหมอยังคะยัง
ยังเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้คุณหมอดูนะคะ
เดี๋ยวคุณหมอเข้ามาใช่ไหม
ว่าคุณหมอว่ายังไงบ้าง คุณหมอว่าเป็นปอดบวมหรือเปล่าคะ
<laughs>
คุณหมอว่าอ๋อหน้าผาก หน้าผากไม่เป็นไรแล้วนะคะ อาจจะเป็นแบบว่า
มันไหลลงมาตรงนี้แล้วค่ะ
ปอดบวมค่ะ
มันไหลลงมาหน้าอกนะคะ
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ใครที่เข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กี้ด้วยนะคะ วันนี้หน้าสดเลย อ่ะคุณหมอก็ consult เคส อีกเคสหนึ่งอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคุณหมอจะว่ายังไงบ้างหลังจากที่เจอหน้าผากน้องไอซ์ หลังจากที่ทำไปสามวันนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูแผลนิดนึง แผลสวยมาก เล็กนิดเดียวเองนะคะ คุณหมอเย็บไปสามเข็มเอง วันนั้นนะคะ เคสที่ร้องไห้ ใช่ค่ะ อันนั้นคือร้องไห้หรือว่ากลัวหรือว่าเจ็บ
ลง เจ็บแบบเจ็บใจตัวเองด้วยอะไรด้วยคิดหลายอย่างไงพี่กีแบบ
เจ็บใช่ไหม อืม
โมโหตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ ยังเย็บสามเข็มค่ะ
เชื่อไหมแบบตอนที่เป็นนึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่เลยนะ
อือหือ
ตอนที่เป็นตอนนู้นอะ
นึกถึงว่าอะไรบ้าง
แบบ หุยจะแบบคิดไปถึงขั้นแบบว่าเรา มันจะติดเชื้อมันจะแบบติดเชื้อในกระแสเลือด ฉันต้องไปถ่ายเลือดไหมฉันจะตายไหมแบบคิดวิตกกังวลแต่
เห็น เห็นเราแบบว่าไปไอ้นี่ด้วยใช่ไหม
ใช่
ไปตรวจหาเชื้อด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปตรวจยังไงคะ
ก็เจาะเลือดตรวจ
อืม
ดูความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดสรุปว่าเม็ดเลือดขาวแบบมันค่ามันขึ้นสูงอ่ะ
อ
หมือบอกว่าติดเริ่มติดเชื้อประมาณเจ็ดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ม
ก็เลยให้ยาฆ่าเชื้อสามวัน
อืม ก็เลยไปให้ยาฆ่าเชื้อสามวันนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ถ้าไม่แต่งหน้าก็ดีขึ้นเยอะแล้วใช่ไหมน้องไอ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเห็นแบบว่าขอบตาลอกเลยนะคะ
ใช่
เพราะว่ามันมันเป็นมีอาการบวมมาก่อนนะคะ
ตั้งแต่ยุบไปเยอะมาก
เออยุบไปเยอะมาก จากตอนแรกบอกว่าตุ๋ยมาก อันนี้แก้หน้าผากเหรอคะ
อืม
ใช่ค่ะ อันนี้ฉีด เอ่อฟิลเลอร์มานะคะ แล้วก็มีอาการอักเสบนะคะ บวมไหลลงตาเลยนะคะ ก็เลยได้มาขูดออก แล้วก็น้องได้ไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งด้วย แล้วก็ พบว่า
ติดเชื้อ
ติดเชื้อนะคะ เพราะว่าเม็ดเลือดขาวใช่ไหมเหลือ
ใช่ค่ะเม็ดเลือดขาวมันขึ้นสูง
เม็ดเลือดขาวขึ้นสูงนะคะ
แต่ไม่
อ่าก็จะทำแผลให้คุณหมอตรวจเช็คนิดนึง
สระผมเองนะเนี่ย
น้องมาจากชลบุรีเลยใช่ไหม
ขับรถมาเองเลยค่ะ
แต่ก็ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวก็ กลับได้ปกติ
ก็คือแบบตื่นเช้ามาวันที่ หลังจากทำตื่นเช้ามาก็ขับรถแล้วอะ
อืม
ขับรถออกไปนู่นไปนี่ไปกินข้าว อะไรได้ปกติเลย
แต่มันยุบลงเยอะเลยนะเนี่ย อันนี้พันกี่วันคะเนี่ย สามวัน
สองวันค่ะ
โอเค แล้วใส่อะไรแทนคะ อันนี้เคสนี้ไม่ได้ใส่ ยังไม่ได้ใส่นะคะ คุณหมอขูดแล้วก็ พักเอาไว้ก่อน แต่คนไข้บอกว่าถ้าเกิดมีอาการที่มันยุบลงแบบว่าน่าเกลียดอะไรเงี้ย อาจจะแบบว่าเสริมเป็นแผ่นซิลิโคนแทนนะคะ
แต่ถ้า ถ้าแบบมันดูไม่แบบไม่ดูเป็นแบบ โหนกผู้ชายก็ไม่เสริมแล้วไม่ทำอะไรแล้ว
แต่จริงๆนี่ก็โอเคแล้วนะประมาณเนี้ย
ใช่ค่ะพี่ดี
ให้ดูแผลอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคุณหมอจะว่ายังไงบ้าง
รอยติดเข็ด
ใช่คุณหมอ follow จมูกอยู่นะคะ คุณหมอ follow อยู่เหรอคะ
คุณหมอคนข้างใน
อ๋อ วันนี้มาเผยเผยหน้าสดให้ทุกคนดูนะคะ รอแป๊บนึงนะคะ คุณหมอมาแล้วค่ะ
โอ้
อ่า คุณหมอมาน่ะ
อ่าสวยมากเลยนี่นึกว่าจะน่วมเป็นน้ำ
ยุบแล้วค่ะ
อ่ะ
โอ้เธอแข็งแรงมาก
<laughs>
สุดยอด
น้องเขากลับไปฉีดยาอีกสองวันหรือสามวัน
เหรอเธอฉีดแล้วใช่ไหมงั้นหมอไม่ฉีดให้แล้วนะ
ฉีดแล้วค่ะ
โอเคแค่ล้างแผลธรรมดาจบ
โอเคแล้วใช่ไหมคะพี่หมอ
โอเคมากแต่ถ้าเขาอยากฉีดเราจะฉีดให้
อืม
ฮะ
มันครบแล้วไหมคะหมอครบยังคะ
อ่าเราจะให้เซฟทีกับเล็กซ่าถ้าเธอจะเอาจะให้แต่ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรถ้าถ้าฉีดก็พันบาทสองตัว
หนูไม่ต้องแล้วก็ได้ค่ะ
เซฟทีโอเคจบ
โอเคจบ
จบอ่าสวยมากนึกว่ายังน่วมอยู่ถ้าน่วมผมจะเจาะออกอีก
พี่หมอก็ไปตัดให้น้องเขาเป็นพยาบาลให้เขาตัดไหมให้ได้ใช่ไหม
ได้เลยครับอาทิตย์หน้าตัดได้เลยนะลูก
ค่ะ
โอเค
น้องนิรินทร์บอกว่าหายไวๆนะคะ
ไปหยีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อย่างนี้ปลอดภัยแล้วเนอะพี่หมอเนอะ
อ่าปลอดภัยแล้ว
โอเคค่ะ
อิ่มแล้ว
ก็ยัง งดพวกอาหารการกินอยู่เนอะพี่หมอเนอะ
แล้วแต่เขาเขาแข็งแรงมากเลย
แข็งแรงนะคะ
โอเคค่ะ
เพราะว่าชอบออกกำลังกายที่ปาก ชอบออกกำลังกายที่ปากที่นมแล้วก็ช่วงล่างนะคะ ก็เลย
ทุกส่วนนะคะแต่ไม่ยอมผอมนะคะ
หายไว โอเคค่ะแบบเรียบร้อยนะคะ ถ้ามีอะไรก็ ทักมานะน้องไอซ์นะ
โอเคค่ะพี่กี้
แค่นี้ก็ปิ่มแล้วเนาะ
ปิ่มแล้วค่ะ
เพราะมันใช้ชีวิตได้ตามปกติไงไม่ต้องแบบว่า
ใช่
ตอนแรกคิดว่าจะอาจจะบวมนานอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ แบบ
แต่ก็ระวังเรื่องอาหารการกินไว้ก่อนนะ พวกแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ทานอยู่แล้วใช่ไหม
หมอก็พยายามเลยนะ
พี่คะเดี๋ยวหนูขอถ่ายนิดนึง
ไม่ ไม่
ฮอร์โมนก็อย่าพึ่งนะ ประมาณหนึ่งเดือน
ได้
เพราะว่ามันอาจบวมน้ำเหลืองได้
เดือน
เราเบียร์ก็คิดว่าจะงดยาวๆเลย
เอองดยาวๆดีตัวเอง
เพราะว่าถ้าบวมน้ำเหลืองเธอได้มาเจาะออกนะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
มันเห็นผลไวมากเลยนะ
อืม
นั่งไหม ใช่ไหม
กินปุ๊บแบบเพี้ยนปั๊บเลย
นี่ค่ะ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะคะ ในการ ขูดหน้าผากในครั้งนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
หน้าผากที่แรกมาด้วยความ ความเจ็บปวดรวดร้าวนะคะ
โอเค
มาด้วยความแบบ นี่ดูด้านข้างค่ะ
โอเค
แต่ใต้ตายุบแบบเยอะมากเลยวัน่แรกนี่แบบอืม
ใช
ปังปังปุริเย่ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวกลับชลบุรีเลยไหมเนี่ยน้องไอซ์
ใช่ค่ะเดี๋ยวรถจะติดแล้ว
โอเครีบรีบกลับเลยเดี๋ยว ทำแผลให้เรานะ แล้วก็อันนี้ก็ ไปเช็ดด้วยเบตาดีนนะน้องไอนะเนี่ยให้ดูแผล
อืม
แผลเล็กมาก ก็จะมีคราบแบบว่าสะเก็ดดำๆนะคะค่อยๆเช็ดออกทุกวันแล้วก็อาทิตย์หน้าหมอบอกว่าให้ตัดใหม่ได้เลยนะคะโอเคปลอดภัยสวยงามค่ะ ยังไงขอบคุณน้องไอซ์ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่กี้ครับ
ใครที่สนใจนะเออมีปัญหาฟิลเลอร์หน้าผากอักเสบอยากขูดหน้าผากนะคะก็มาได้ที่ เอ็ม ดี Clinic นะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะไปเดี๋ยวไปส่งน้องไอซ์กันขึ้นรถ อ่ะเดินแบบสวยๆสิคะเดินแบบ
อุ้ยรองเท้านี่สวยอ่ะ
นางงาม วันนี้สวยเลยขนาดนี้สวยจริงๆ
จริงเหรอโอ้โหตัวจะแตกขนาดนี้
ผอมเลยนะจ๊ะวันนี้บอกเลย
ช่วงนี้ไม่ได้กินข้าว ก็กินข้าวน้อยมากอะพี่กี้
อื
กินไม่ลงอ่ะ
ม อ่าฮะ นมกี่ซีซีเนี่ย
สี่ร้อย
อ้าวนึกว่านมจริง
เนี่ย
เธอทำนมด้วยเหรอ
เนี่ยนมไม่เท่ากันเหรอ อันนี้
โอเคนะสวยนะ
อันนี้สูงอันนี้ต่ำนะ
สวยแล้วสวยแล้ว
มีนะใช่ไหม ไปแล้วนะพี่กี้
กลับขับรถ